สวัสดีค่ะพบกับยอดมนุษย์นักจัดซื้อใน EP ที่ 40 แล้วนะคะสำหรับ EP นี้นะคะ ก็จะพูดถึงเรื่องของ Key Performance Indicator หรือว่า KPI ในงานจัดซื้อนะคะ ก็คือ วิธีการวัดผลของงานจัดซื้อนะคะ เนื่องจากว่าน้องหลาย ๆ ท่านนะคะ ถามมาว่าพี่จัดซื้อเขาวัดผลกันยังไงอ่ะบริษัทคาดหวังอะไรกับเรานะคะ ในฐานะที่เป็นงานจัดซื้อเนี่ยเราต้องรู้สิ่งนี้นะคะว่างานที่เราทำไปทุกสิ่งอย่างเนี่ยเราตอบโจทย์องค์กรไหมไม่ใช่ว่าทำงานดุ่มๆไปเช้าชามเย็นชามหรือว่าวันๆก็มัวแต่ไปนั่งตามของทำอะไรที่ไม่ได้ เป็น value added ให้กับองค์กรหรือว่าสิ่งที่องค์กรคาดหวังเนี่ยเป็นยังไง แต่ว่าเราไม่ได้รู้เลยว่าเขาต้องการอะไรกับเราเนี่ย เราก็จะทำงานไปแบบว่าไม่ได้ deliver result ให้กับองค์กรนะคะ ฉะนั้นวันนี้มาฟังกันนะคะ ดิฉันก็จะพยายามพูดเนื้อหาให้เป็นไอเดียได้มากที่สุดนะคะสำหรับหลาย ๆ ท่านที่นำไปปรับประยุกต์ใช้ เพราะว่าเข้าใจว่าแต่ละองค์กรนะคะมีบริบทแล้วก็มี business ตัวเนื้อหา business เองเนี่ยที่แตกต่างกันนะคะเนาะแต่หลัก ๆ เลยมันจะไม่หนีจากสิ่งเหล่านี้นะคะ อย่างแรกเลยนะคะก็คือ อะไรเอ่ยsaving นะคะ saving คืออะไรนะคะ การที่เราซื้อของค่ะ ซื้อวัตถุดิบ ซื้อ machine ซื้อ material ที่เป็นทั้ง direct แล้วก็ indirect นะคะ งาน ที่มันเป็นวัตถุดิบจริง ๆ หรือว่างานซ่อมสร้างงานซื้อของจิปาถะทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย ถ้าเราสามารถ save cost หรือว่าแทนที่จะซื้อ100เราซื้อให้ได้ 90 บาทเนี่ย ส่วนที่เป็น gap 10 บาทเนี่ย เรา save cost ให้องค์กรได้ นั่นแหละค่ะ คือตัว saving คือ cost saving ให้กับองค์กรนะคะ ถ้าสมมุติว่าเป็น raw material ด้วยนะคะ ยิ่งถ้าสมมุติว่าเป็น spending ใหญ่ ๆ ใช่ไหมคะ การที่เราสามารถ save cost ให้บริษัทได้นะคะ มันเป็น margin ที่เยอะมากนะคะ ถ้าเทียบกับ margin ที่เราไปเอามาจาก profit ถ้าเป็นตัววัตถุดิบเองเนี่ยนะคะ มันสร้าง impact มากมายนะคะ ซึ่ง saving เนี่ยค่ะ เป็นการวัดผลนะ โดยมากก็จะเป็นการดูจาก spending ทั้งปีนะคะ ว่า spending เท่าไหร่แล้วการกำหนดเนื้อหาหรือว่าการกำหนด KPI เนี่ยควรจะทำร่วมกับ หัวหน้าของเรานะคะ แล้วก็ agree กันให้เรียบร้อยนะว่า สมมุติ saving ปีนี้อยู่ต้องได้ 5% 2%นะคะ แต่ช่วงยุคข้าวยากหมากแพงยุคที่โควิด แล้วก็ชีวิตของเราเนี่ยมันไม่เหมือนเดิม work from home ก็ลำบากอยู่แล้วอะไรแบบเนี้ย จะโทรไปต่อรอง vendor หรือว่าจะเจอ face to face คุยกับ vendor มันก็ลำบากด้วยอะไรแบบเนี้ย มันก็จะทำให้การ saving ของเราเนี่ยบางทีแบบเฮ้ยมันต้องเจอหน้ากันปะวะการที่จะ negotiate อะไรแบบเนี้ย มันก็จะยากเข้าไปอีกเนาะ ก็แล้วแต่ลองคุยกับหัวหน้าดูนะว่าการ set target นะคะ saving เราเป็นยังไงเนาะ ก็คือหัวข้อแรกเลยเรื่อง การทำ saving นะคะ มาส่วนสำคัญอีกส่วนหนึ่งนะคะ อย่างที่2นะคะ ก็คือ credit term สมมติว่าซื้อของชิ้นหนึ่ง ถ้าเราต้องจ่าย advance การที่บริษัทต้องไปกู้เงินนะคะ เราเสียดอกเบี้ยถูกไหมคะ ถ้าสมมุติว่าเรายืด credit term นะคะ หรือว่าทำ credit term ให้ได้เยอะนะ แต่อย่าไปเอาเปรียบเขานะคะ อย่าไปเปรียบกับซัพพลายเออร์นะคะ ก็ต้องดูให้สมเหตุสมผล เขาอยากค้าขายกับเราอ่ะเขายอมให้ credit term กับเรานะคะ ตรงนี้เราก็จะได้ credit term แล้วก็ vendor ก็ได้งานซัพพลายเออร์ก็ได้งานใช่ไหมคะ ในขณะเดียวกันเราก็save ดอกเบี้ยให้กับองค์กรด้วยบางที่นะคะเขาจะมีการเปรียบเทียบระหว่างเงินที่เข้ามานะคะ ก็คือขา AR account receivable กับ AP account payable ถ้ามันไม่ match กันเนี่ย บริษัทสูญเสียนะคะ KPI เราก็จะไม่งามใช่ไหมคะ ฉะนั้นส่วนที่เขามุ่งหวังกับเราก็คือการมี credit term ที่ยาวขึ้นนะคะ ที่ยาวเนาะ โดยปกติก็จะเป็น 15 วันนะ น้อยสุด 15 วัน 30 วัน 60 วัน ดีขึ้นไปอีกก็คือ 90 วัน หรือว่า 120 วันก็แล้วแต่นะ ถ้าซัพพลายเออร์เขามองเห็นเราเป็นคู่ค้านะคะ เราก็จะสามารถดิวกับซัพพลายเออร์ได้นะคะ เนาะ ข้อ 2 ไปแล้วเนาะ ข้อ 3 นะคะ ก็คือ efficiency ประสิทธิภาพของงานจัดซื้อนะ ไม่ใช่คุณมีคนนะคะ สมมุติว่ายอดซื้อคุณมีสมมุติมียอดซื้ออยู่กระจึ๋งหนึ่ง แต่คุณต้องใช้คนมากมายในงานจัดซื้ออะค่ะ ตรงเนี้ยจะถือว่า efficiency คุณต่ำมากนะคะอ่ะอย่างสมมุติบางบริษัทเขามี spending เยอะ แล้วเขาใช้คนไม่เยอะอ่ะ ตรงนี้ก็เป็นการนับ efficiency นะคะว่าใช้คนน้อยแต่สามารถจัดการงานต่างๆนะคะ อันนี้ไม่ได้พูดถึงเฉพาะ spending นะ บางทีพวก PRPO อะไรบางทีมันเยอะมากอะไรแบบนี้ เราก็มีการจัดการที่ดีนะคะ นั่นก็คือ efficiency การวัดผลนะคะ ยิ่งถ้าทุกวันนี้นะคะ พวก digitalize เนี่ย มันมาแล้วใช่ไหมคะ การที่เราใช้ระบบให้ดี การนำมันมาประยุกต์ใช้นะคะ การ convert PRPO ให้มัน auto ให้หมด ส่งให้ auto system ทำงานแทนคนแล้วมันก็ accuracy กว่าอะไรแบบนี้ทำได้ทำไปเลยนะคะ เนาะ อย่างที่บริษัทบางที่ใช้ SAP ใช่ไหมคะ SAP นะ ถ้าสมมุติว่าเวลา generate มาแล้วเนี่ย มันสามารถ auto convert เป็น PO เลย แล้วมันสามารถส่งหา supplier เลย โดยเราจัดการข้อมูลอะไรข้างหลังบ้านเราให้เรียบร้อยเนี่ย มันก็จะเป็นการเพิ่ม efficiency ของเราด้วยเช่นกันนะคะ เนาะ ข้อ 3 ไปแล้วนะคะ เรื่องต่อไปก็คือการ control PRPO ของเรานะคะ การวัดผล นะเรามาจะสืบเนื่องจาก efficiency ใช่ไหมคะ ถ้าสมมุติว่ามี PR มาเนี่ย แล้วมันกองดองเยอะเนี่ย นั่นหมายความว่าประสิทธิภาพในการทำงานเราก็ไม่ดีเหมือนกันนะ ฉะนั้นการที่เรามี pending PR แล้วเรา convert มันเป็น PO เนี่ย ให้ได้เร็ว ตรงนี้ก็จะเป็นการตอบโจทย์ของ internal user เราด้วยนะ ว่าเขาคาดหวังว่าเราจะสามารถซื้อของให้เขาได้ในคุณภาพที่ดี ราคาที่ดี ได้ของมาตรงเวลาของถูกต้องอะไรทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยค่ะ ถ้าสมมุติเรา deliver ให้เขาแล้วเราก็เปิด PR PO ให้เขาได้ตรงเวลาอย่างเงี้ยค่ะ ก็ถือว่าเราบรรลุเป้าหมาย นั่นก็คือ KPI ในข้อที่ 4 นะคะ หัวข้อต่อไปนะคะ การที่เราสามารถ มีซัพพลายเออร์อยู่ในมือของเรานะคะ ที่มีคุณภาพนะนั่นก็คือการที่เราจะประเมินซัพพลายเออร์แล้วก็การคัดเลือกซัพพลายเออร์เข้ามาอยู่ใน AVL เราหรือว่าใน contractor list หรือว่าใน list ของเรานะคะที่เราใช้เขาเนี่ย ถ้าเราสามารถคัดเลือกมาแล้วก็มีปัญหาน้อยที่สุดนะคะการให้ score ซัพพลายเออร์นะคะนั่นก็คือการจัดการซัพพลายเออร์นะคะซัพพลายเออร์ที่เราเลือกมานะคะต้องมีธรรมาภิบาลที่ดี มีการจัดการสิ่งแวดล้อม ดูแลคนของเขาดี ไม่ใช้แรงงานเด็ก เป็นคู่ค้าที่ดีนะคะ แล้วก็มีความยั่งยืนอะไรแบบนี้ค่ะ คือการเลือกซัพพลายเออร์ก็เป็นหัวข้อหนึ่งนะคะในการประเมินซัพพลายเออร์นะคะ ถ้าใครไม่ดีก็เชิญแยกย้ายกันออกไปนะคะซัพพลายเออร์แต่ถ้าเจ้าไหนดีอ้าวอยากทำ contract นานๆอะไรแบบนี้เราก็ดูแลกันนะคะเนาะเก็บคนดีไว้นะคะ แล้วก็คนไม่ดีก็ขอให้แยกย้ายจากกันไป เพราะว่าเราเป็นคนดีเราก็อยากอยู่กับคนดีๆนะคะ โอเค ก็ 5 ข้อนะคะที่อยากจะแชร์ให้เพื่อนๆนะคะ ในการที่เราจะเซต KPI แล้วก็วัดผลนะ นั่นก็ขึ้นอยู่กับบริบทของแต่ละบริษัทด้วยนะคะว่าอุตสาหกรรมตัว business เองมุ่งเน้นไปทางไหนนะคะ ค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ นะคะ ในการที่จะนำไปปรับใช้นะคะสำหรับวันนี้ก็ลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ